@MKD168 สวัสดีจ้า วันนี้มีคนถามว่าของเราเนี่ยอนุมัติไวอนุมัติไวแค่ไหน วันนี้เราจะไปดูกันนะ เนี่ยอย่างวันเนี้ยมีคนทักมานะครับ ก็ช่วงเวลา 11.31 นะ เห็นไหมเนี่ยผมก็ตอบอย่างไวเลย 11.32 นะครับ ก็ขอให้เขาส่งโฉนดมานะครับ เพื่อตีราคานะครับ อันนี้เนี่ยก็ เขาก็ส่งโฉนดมานะครับ ช่วงเวลานี้ก็ 11.40 เนาะ เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ตีราคาไป ของผมเนี่ยก็ตีราคาได้ไวนะครับ เนี่ยก็ตีราคาส่งไปว่าเขาต้องการใช้เงินเท่าไหร่ อันนี้เขาก็ต้องการใช้เงินประมาณ 350,000 เนาะก็ทำเป็นจำนองเนี่ยประมาณ 400,000 ไป ผมก็ ส่งรายละเอียดไปเหมือนเดิม แล้วก็บอกพวกรายละเอียดทุกอย่างนะครับว่าตรงนี้ยอดเท่าไหร่ผ่อนดอกเบี้ยหรือว่ารายละเอียดยังไง เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเขาสนใจตกลง ก็แจ้งมาผมก็จะไปดูที่นะครับ เสร็จปุ๊บว่าเขาเนี่ยก็แจ้งว่าตกลง ตกลงเสร็จปุ๊บผมก็ไปดูเลยช่วง บ่าย 2:42แบบนี้พอผมไปดูเนี่ยผมจะส่งหลักฐานไปแต่ว่าตรงเนี้ยเบลอไว้นะผมจะส่งหลักฐานไปว่าผมมาดูที่แล้วนะ แล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยมาดูที่เสร็จปุ๊บเนี่ยก็นัดวันได้เลย เพราะว่าไปดูที่เนี่ยก็เพื่อที่จะขอทราบว่าเนี่ยรูปอะมันก็ตรงปกจริงๆนะเนี่ยก็จะส่งรูปแบบนี้ไปนะครับ ก็อันเนี้ยของเราอ่ะอนุมัติไวมากเลยนะ ก็อันเนี้ย ก็คือ 11:30 อ่ะส่งมาเสร็จปุ๊บเนี่ยสุดท้ายก็ ตอนที่ไปดูแล้วก็นัดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณที่ บ่าย 3นะครับ ก็4 ชั่วโมงก็อนุมัติแล้วนะครับ อันนี้ก็ไปทำช่วงบ่ายนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยมีพี่เขาต้องการที่จะเพิ่มยอด จากจำนองเนี่ยเป็นขายฝากนะครับ เพิ่มยอดเราก็รับเพิ่มให้เหมือนกันนะ ตรงนี้เนี่ยนี่นะนี่โชว์ให้ดู ก็เพิ่มยอดนะครับ ก็ทำการไถ่ถอนจำนองก่อน แล้วก็ มาทำเป็นขายฝากแทนนะครับ ที่เขาต้องการเพิ่มยอดเราก็รับเพิ่มให้นะ รับเปลี่ยนมือเพิ่มยอดให้เหมือนกัน แล้ว ก็เคลียร์ให้กับ ผู้รับจำนองรายเก่านะ แล้วเราก็เนี่ยเสร็จปุ๊บเงินทอนเราก็โอนเงินให้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนถามว่าทำไมของเราเนี่ยถึงแบบ เช็คค่าภาษีเนี่ยได้รวดเร็วแล้วก็ถูกต้องนะ ของเราเช็คจากเว็บของกรมที่ดินเลยนะ มันก็จะได้แบบว่าชัดเจนแล้วก็ถูกต้องมากขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องการเงินสดโฉนดช่วยคุณได้ รับจำนอง @MKD168 รับจำนองขายฝากนะ ของเรามีดีที่ประเมินฟรีโรงงานไว ดอกเบี้ยถูกต้องตามกฎหมายผ่อนลดต้นลดดอกได้ แล้วก็ไม่มีค่าต่อสัญญารายปีนะครับ แล้วก็ไถ่ถอนได้ตลอดเวลานัดเราได้เลยนะครับ อนุมัติไวให้ยอดสูงเน้นช่วยไม่เน้นยึด @MKD168 หรือว่าโทร 0989563888 สุธีได้เลยครับ